ค่ะเมียวก็รับบทเป็นช่อเอื้องค่ะ เป็นเหมือนเป็นน้องสาวพี่ปุกลุก คือน้องสาวพี่ดาวนิน แล้วก็เป็นอยู่ในคณะวงดนตรีแบบเหมือนกองสะบัดชัยลำดาบอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วแบบ character ของเมียวจะเป็นแบบแก่นๆ ใช่จะเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาพี่โดนแกล้งเราก็จะแบบเหมือนปกป้องพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนโดนพ่อดุตลอดเพราะเราไม่ค่อยชอบตีกลองอะไรอย่างงี้ แล้วพ่อก็จะแบบ เฮ้ยเอาอย่างพี่บ้างสิ เหมือนนานๆเข้าอย่างเงี้ย เราก็ต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเพราะว่าทั้งพ่อก็ตาบอด แล้วพี่ก็ไปอยู่กรุงเทพอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ character เรื่องนี้ก็เหมือนมีดราม่ากรุบกริบกรุบกริบด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆด้วยที่แบบเหมือนสนับสนุนหนูแล้วก็สอนหนูด้วยอย่างพี่ปุ๊กลุกอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนถ้าหนูหลุดพี่ปุ๊กลุกก็จะแบบไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพี่เอาต่อเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงอารมณ์ไว้ได้ก็แบบเหมือนคลายความกดดันให้เราด้วยใช่ค่ะ คือจริง ๆ คือยากหมดเลยค่ะ ทั้งแบบตัวบทคือดราม่าดราม่าคือก็ยากแล้ว พูดเหนือก็ยากแล้วเพราะว่าคือเราไม่มีพื้นฐานเหนือเลย ใช่คือแบบ เราแบบเพิ่งมาพูดเหนือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยค่ะ ใช่แล้วก็แบบ ต้องดราม่าต้องพูดเหนือแล้วต้องตีกลองสะบัดชัยให้เข้มแข็งแล้วต้องรำให้อ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเฮ้ยอันนี้เข้มแข็งนะ อันนี้อ่อนช้อยนะ อันนี้แข็งแรงนะแล้วนี่โอ้เหนือเจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบยากนิดนึงค่ะ ซีนแรกที่แบบ หนูจักรยานคว่ำอันนี้คือไม่ได้คว่ำในบทคือคว่ำจริง ๆ ใช่ คือหนูอ่ะปั่นจักรยานใช่ไหมคะแล้วแบบมันต้องเลี้ยวแล้วมันลงหลุม มันก็คว่ำอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกคือหนูว่าหนูไม่รู้ว่า คือไม่รู้ว่าใครเป็นคนช่วยหนูแต่พอหนูไปแบบ rerun ดูคลิปอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยพี่ปุ๊กลุกวิ่งมาคนแรกเลยอ่ะแล้วพี่ปุ๊กลุกคือเหมือนวิ่งห่วงเราแล้วแบบเขาจะลื่นด้วยค่ะหนูแบบเฮ้ยดีใจที่พี่ปุ๊กลุกแบบแคร์เราขนาดนี้ด้วยค่ะแล้วพี่ปุ๊กลุกก็แบบสอนพยายามคุยเล่นให้เราไม่กดดันระหว่างซีนด้วยค่ะดีใจ ค่ะยังไงเมียวก็ขอฝากละครเรื่องแม่อายสะอื้นด้วยนะคะเมียวรับบทเป็นช่อเอื้องก็ถ้าใครอยากติดตามความน่ารักของช่อเอื้องก็อย่าลืมดูในละครเรื่องแม่อายสะอื้นนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวตัวเนอะ เจ้า